สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการสู้กับภัย รายการที่จะทำให้คุณมีความรู้นำไปสู้กับภัยได้ค่ะ อยู่กับคุณโดมสุวาวันและดิฉันธัญชนกศรีธเนศชัยค่ะ สวัสดีค่ะคุณโดมค่ะ
ครับสวัสดีคุณธัญชนกด้วยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยนะฮะก็วันนี้มีภัยหลากหลายนะครับที่จะต้องเตือนให้กับท่านผู้ชมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของดินฟ้าอากาศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาเรื่องของดินฟ้าอากาศก่อนนะครับก็คือเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแล้วฮะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้พายุลูกแรกมาแล้ว
มาถึงประเทศไทยเดินทางมาถึงแล้วนะคะ
นะครับ ขับมาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังก่อตัวอยู่ที่ทะเลจีนใต้นะครับมีกำลังแรงของลมเนี่ยประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็คาดว่าเดี๋ยวช่วงสักประมาณดึกๆของคืนนี้ก็จะไปเข้าทางจีนตอนใต้
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับก็เป็นพายุลูกแรกนะครับซึ่งเชื่อว่าในทางตรงเนี่ยคงไม่มีผลกระทบต่อไทยแต่ว่าทางอ้อมนี้ไม่แน่ใจนะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำลูกแรกที่พาดผ่านเข้ามานะครับขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็ยัง
ค่ะ
มีอิทธิพลนะครับกับประเทศไทยอย่างมากนะครับทั่วทุกภูมิภาควันนี้นะมีฝนกระจายร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่นะครับหนักหน่อยก็คือในฝั่งอันดามันนะครับร้อยละเจ็ดสิบฝั่งอ่าวไทยร้อยละหกสิบในส่วนของภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกก็อยู่ราวหกสิบของพื้นที่ยกเว้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ภาคกลางก็หกสิบยกเว้นภาคตะวันออกนะฮะเจ็ดสิบของพื้นที่ระนอง
อืม ค่ะ
ตราดก็ต้องระมัดระวังนะฮะตอนนี้กรมอุตุนิยมบอกว่าอาจจะมีฝนค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ค่อนข้างหนาแน่นขณะที่คลื่นนะครับในส่วนของอันดามันยังสูงสามเมตรนะครับฝั่งอ่าวไทยสูงสองเมตรเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งนะครับ
ค่ะ ไปกันที่ขอข่าวต่างประเทศก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่ะที่สิงคโปร์เองต้องเผชิญกับปัญหาหมอกควันที่มาจากไฟป่านะคะ
ครับ
คือสิงคโปร์เนี่ยเจอหมอกควันจากอินโดนีเซียเข้ามา
ครับ
อินโดนีเซียมีการเรื่องของการเผาป่าอะไรมาแล้วควันเนี่ยก็เข้ามาถึงทางสิงคโปร์ วันนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าหนักขึ้นมาเรื่อยๆตลอดทั้งสัปดาห์
ครับก็จริงๆแล้วมันสะสมมาตลอดทั้งสัปดาห์อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ากระแสลมที่หอบเอาควันพิษเนี่ยมลพิษทั้งหลายเนี่ยผ่านเข้ามายังสิงคโปร์ผ่านเข้ายังมาเลเซียนะครับแต่ว่าไปหนักที่สิงคโปร์นะครับเพราะลมเนี่ยมันพาทิศทางเนี่ยมันไปทางนั้นนะครับบนเกาะสุมาตราของอินโดนีเซียตอนนี้เนี่ยทางอินโดนีเซียกับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ทางสิงคโปร์เขาประชุมกันอยู่เรื่องนี้ฮะเนื่องจากว่าทาง
ค่ะ
ภาครัฐนะครับของทั้งสองประเทศเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันผ่านกระทรวงการต่างประเทศว่าจะหารือแนวทางการแก้ไขเรื่องนี้ยังไงนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับทาง
ค่ะ อืม
รัฐมนตรีกระทรวงสิ่งแวดล้อมของสิงคโปร์เนี่ยไปโพสต์ลงใน
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ฮะโพสต์บอกว่าเนี่ยชาวสิงคโปร์ทนไม่ได้แล้วกับเหตุการณ์เช่นนี้นะครับ
อืม
ทางอินโดนีเซียจะต้องรับผิดชอบ แล้วพอแชร์เข้าไปใน Facebook อย่างนี้นะครับโอ้โหคราวนี้เราก็มีคนลุมเข้าไปประณามประเทศอินโดนีเซียค่อนข้างเยอะทีเดียว
อืม ค่ะ
นะครับออกมาต่างๆนานาฮะเรื่องของวิธีแก้ไขเรื่องของเอ๊ะทำไมดำเนินการไม่ได้รัฐบาลหมดน้ำยาบ้างหรืออะไรเงี้ยนะเข้าไปเนี่ยเออเข้าไปค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับก็วันนี้ก็คงมีการประชุมกันก็คงจะมีการหารือนะครับขณะที่สิงคโปร์เองก็บอกว่าถ้าอินโดนีเซียเนี่ยไม่พร้อมที่จะดับไฟป่านะครับก็ทางสิงคโปร์เนี่ยก็พร้อมที่จะนำเจ้าหน้าที่นะนำเครื่องไม้เครื่องมือนำเครื่องบินเนี่ยเข้าไปดับไฟให้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งขณะเดียวกันนะฮะก็เป็นเรื่องตอบโต้มาจากทางฝั่งอินโดนีเซีย
อืม ว่าไปนู่นค่ะ ค่ะ อืม เข้าไปช่วยเหลือ ค่ะ อืม
ก็บอกว่าก็นี่แหละที่ไฟป่าที่มันลุกไหม้เนี่ยเนื่องจากว่าชาวสิงคโปร์เนี่ยนายทุนสิงคโปร์เนี่ยไปสัมปทานในเรื่องของการปลูกปาล์มปลูกป่าแล้วก็ไปเผาป่าเขาเออไปเผาป่าเขามันก็เลยทำให้ควันเนี่ยมันทะลักมายังประเทศสิงคโปร์อันนี้ความผิดของใครเออ
ค่ะ ในพื้นที่ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่ะ ต้องว่ากันไปค่ะ
นะฮะ ก็เป็นเรื่องของน้ำพึ่งหยดเดียวนะครับตอนนี้ก็ลามมาเป็นเป็นเรื่องของวิวาทะน้ำลายกันไปแล้วนะครับแต่ว่าปัญหานะครับของมลพิษตอนนี้มันค่อนข้างสูงใช่ไหมฮะ
ค่ะ สูงมากค่ะคุณโดมค่ะเพราะบางบางช่วงเนี่ยก็ถึง
ครับ
สามร้อย กว่าๆ คือตอนนี้นะคะ อย่างสิงคโปร์สัญลักษณ์สำคัญของสิงคโปร์คือเมอร์ไลออน
ฮะ
คือสิงโตพ่นน้ำอยู่ตรงมารีนาเบย์ค่ะ
อืม
จุดนั้นเนี่ยเขาบอกว่าบางทีเนี่ยเหมือนตอนนี้เป็นสิงโตในหมอกควัน
ครับ
คือควันจะปกคลุมมาก แล้วก็บางทีอยู่อีกฝั่งตรงข้ามกันของมารีนาเบย์ปกติจะเป็นทัศนียภาพที่สวยงามมาก ตอนนี้ก็มองไม่เห็นนะคะ
ครับ
แล้วก็คนไทยอยู่ในสิงคโปร์เขาก็แชร์กันผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ
ครับ
ก็บอกเลยว่าหน้ากากอนามัยแบบที่แน่นหนาแบบที่กรองได้ละเอียดหน่อยคุณโดม
เออ ครับ
ตอนนี้หมดตลาดแล้วค่ะ
ครับมันหมดมาสองวันแล้วฮะ
หมดตลาดแล้วค่ะ
นะครับทั้งแบบบางแบบหนาหมดไปแล้วนะครับเพราะ
แล้วก็เครื่องฟอกอากาศก็หมดด้วยคุณโดมราคาแพงเป็นหมื่นเท่าไหร่ก็หมด
ครับ เออ
วันนี้บางคนถ่ายภาพแชร์มาให้ดูค่ะ อยู่จากตึกสูงเนี่ย
ครับ
มองพื้นลงมาไม่เห็นนะ
ก็เมื่อสภาพภาพเมื่อสักครู่นะฮะนี่นะฮะระยะเนี่ยประมาณร้อยเมตรนี่ไม่เห็นกันแล้วนะครับคราวนี้ยวดยานพาหนะที่ขับเนี่ยคือมันไม่เหมือนตอนหมอกในหน้าหนาวไงนะครับอันนั้นมันก็ถูกลมไล่ไปมันก็ไปแต่นี่มันไม่ไปไงมันอยู่อย่างนี้แหละฮะนะครับก็สร้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องของโรคระบบทางเดินหายใจตอนนี้ปริมาณคนที่เข้าไปรักษาตัวตามโรงพยาบาลต่างๆค่อนข้างสูงทีเดียว
สูงค่ะ
นะครับเมื่อเที่ยงวันนี้นะครับเขาวัดค่าเนี่ยนะครับได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะโอ้โหค่อนข้างเยอะนะฮะ พี เอส ไอ นะฮะที่จริงแล้ว พี เอส ไอ เนี่ยค่าระดับมาตรฐานเนี่ยมันแค่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะตอนนี้ ค่อนข้างสูงทีเดียว
สูง สูงมากกว่าถ้าเทียบกับบ้านเราที่เคยเกิดขึ้นมาหลาย
ครับ
ๆ ครั้งเลยนะคะ
ครับของเราก็เคยสูงขึ้นไปสามร้อยกว่านะครับแต่ว่า
อืม
มันก็เป็นบางพื้นที่แต่ว่าไม่ครอบคลุมแล้วก็
ค่ะ
ปล่อยมาถึงข้ามประเทศอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ควรนะฮะเพราะว่าถ้าค่าเกินสามร้อยขึ้นไปเนี่ยเขาบอกเลยนะฮะอยู่ในระดับอันตรายเด็กผู้สูงอายุผู้ที่กำลังเจ็บป่วยคนอยู่ในอาคารและหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งบุคคลทั่วไปขอให้หลีกเลี่ยงนะครับในเรื่องของการทำกิจกรรมกลางแจ้งด้วยขณะที่สี่ร้อยเนี่ยอันตรายอยู่เหมือนกันฮะ
ค่ะ
นะครับก็ลักษณะคล้ายกันแต่ว่ามีกำชับนะให้อยู่แต่ในภายในอาคารปิดประตูและหน้าต่างและหลีกเลี่ยงการทำกายภาพก็คือการออกกำลังกายนี่แหละฮะห้ามเลย
อืม กันออกไปนอกบ้านค่ะ
นะฮะ
อันนี้ก็ต้องระวังกันนะคะแล้วก็นอกจากเรื่องของหน้ากากอนามัยที่ต้องใส่กันแล้วเรื่องของควันพิษที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับ
แว่นตาด้วยคุณโดม เพราะว่าตอนนี้เริ่มเกิดอาการแสบตากันแล้วในหลายๆคนนะคะ
ครับ อืมอืม
สถานทูตไทยในสิงคโปร์บอกว่าตอนนี้ค่ะ แรงงานไทยในสิงคโปร์ก็มีการได้รับการประสานงานจากทางสถานทูตแล้วนะคะ ให้ติดตามสถานการณ์กับข้อมูลจากสำนักงานแรงงานสิงคโปร์อย่างใกล้ชิดค่ะ ก็นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นใครจะไปสิงคโปร์ช่วงนี้นะคะ ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆ
ครับ
ก็ไม่แนะนำให้เดินทางไปนะคะ คือถ้าไปเพื่อการท่องเที่ยว ช่วงนี้ก็พักหยุดไว้ก่อนดีกว่า รอสถานการณ์ในสิงคโปร์ดีขึ้นเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของตัวคุณเอง
ครับก็หยุดช้อปปิ้งชั่วคราว
ชั่วคราวก่อนค่ะ
นะฮะหยุดช้อปปิ้งชั่วคราวนะครับอันนี้ก็จะมาถึงบ้านเราเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่าถ้าไปดูร่องมรสุมนะครับกับปริมาณน้ำฝนที่ตกเนี่ย
ค่ะ
คาดว่าจะไม่ถึงไทยนะ
อืม เพราะว่าเรายังมีฝนมาช่วยตรงนี้อยู่
นะครับ อย่างมากก็มาเลเซียนะนะฮะที่จะรับเคราะห์ก่อนหน้าเรานะฮะ
ค่ะ แต่เรื่องของฝนนี่แหละค่ะ ก็นำมีเรื่องของภัยอื่นๆตามมานะคะ พอฝนตกตามทะเลก็คลื่นลมแรงคุณโดม
ครับ
แล้วก็มีการประกาศเตือนบางพื้นที่ว่าจุดนี้อย่าเล่นน้ำนะ เพราะว่าคลื่นลมแรงอาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตได้
ครับ
แต่บางครั้งการฝ่าฝืนเกินไม่ทำตามคำเตือนเนี่ย
ก็เป็น ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมีการปักธงแดงตามชายหาด
ค่ะ
นะครับทุกๆเนี่ยประมาณห้าสิบเมตรเตือนตลอดนะครับแต่ว่าก็ยังมีนักท่องเที่ยวฝ่าฝืนไปนะฮะนักท่องเที่ยวจีนเสียชีวิตไปคนหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับนักท่องเที่ยวจีนอีกคนหนึ่งถูกใบพัดเรือสปีดโบ๊ท
อันนั้นกระโดดลงมานะคะ
นะครับอันนี้ล่าสุดนะครับนักท่องเที่ยวชาวเบลชาวเบลเยียมกับชาวรัสเซียเสียชีวิตอีกแล้วนะครับ
ค่ะ มี สอง พื้นที่ สอง จุดนะคะ แต่เกิดในวันเดียวกันค่ะก็จุดแรกนะคะ
ครับ
บริเวณแหลมสิงห์ตำบลกำมะลาอำเภอกระทู้ค่ะ ก็พบนะคะเป็นที่ชายหาดค่ะ คลื่นที่เขาบอกว่าท่ามกลางคลื่นจุดนั้นคุณโดมสูงกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ก็ทางเจ้าหน้าที่เขากำลังเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ไปพบกับเป็นนักท่องเที่ยวสัญชาติเบลเยียมค่ะ คุณวอลแลน วอลเชอร์นะคะ ก็สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุค่ะ นายวอลแลนเนี่ยลงไปเล่นน้ำโดยที่ไม่ได้สนใจป้ายคำเตือนหรือธงแดงที่ปักเตือนว่าอันตรายนะคะ และห้ามไม่ให้ลงเล่นน้ำค่ะ ก็พอการเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็พบว่าคือหายใจรวยรินแล้วค่ะ แล้วก็พยายามปั๊มหัวใจและนำส่งโรงพยาบาลป่าตองนะคะแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ครับ ก็ ครับ
อันนี้เป็นรายแรกค่ะ
นี่ นี่เป็นภาพนาทีชีวิตนะครับที่
กู้ภัย
กาดบิดนะฮะพยายามที่จะเข้าไปช่วยชีวิตนักท่องเที่ยวรายนี้อยู่นะครับเดี๋ยวในเรื่องของการป้องกัน
ค่ะ
และก็ดูแลในเรื่องของชายหาดในจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยเฉพาะหาดป่าตองนะครับแถวแหลมสิงห์นะครับเราจะไปพูดคุยกับคุณสันติจันทละวงศ์นะครับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตครับสวัสดีครับท่านปภครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสันจันทรวงศ์นะครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ตนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณสันนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณสันคะ คุณสันคะ
ครับ
ตอนนี้ค่ะกับภูเก็ตที่คลื่นลมแรงค่ะ ตอนนี้มีการประกาศเตือนปักธงแดงจุดไหนบ้างคะ
ที่จริงแล้วจังหวัดภูเก็ตเรานี่ได้รับ สัญญาณนะครับสัญญาณก็เป็นเอกสารนะครับจากกรมอุตุตั้งแต่วันที่เก้าที่สิบกระทั่งสิบสี่
ค่ะ อืม
แล้วก็เรื่อยมากระทั่ง ถึงสิบห้า สิบเก้า ยี่สิบอันนี้ก็ยังมีประกาศของของของกรมอุตุอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
ในส่วนของจังหวัดภูเก็ตนี่นะครับช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมแล้วครับก็ช่วงถ้าพูดจริงๆแล้วก็คือ low season แล้ว
ค่ะ
นักท่องเที่ยวก็น้อยหน่อยนะครับแต่ก็ยังมีอยู่ต่อปลายยังมีอยู่บ้างที่มาอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่สำหรับพื้นที่ชายหาดชายฝั่งทะเลที่ที่ที่ของภูเก็ตเรานะครับก็มีการ มีการปักธงแดงมีการแจ้งเตือน
ค่ะ อืม
แล้วก็มีจากโรงแรมอะไรสถานประกอบการต่างๆก็เฝ้าเตือนนักนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ก็ในรอบสัปดาห์นี้เสียชีวิตไปสามคนแล้วนะครับอันนี้จะป้องกันต่อไปยังไงฮะเพื่อที่จะไม่ให้นักท่องเที่ยวในลงเล่นน้ำจริงๆเลย
คือที่จริงแล้วนักท่องเที่ยวมาจากต่างประเทศนะครับก็
ครับ
ค่ะ
มาแล้วก็อยากจะอยากจะเที่ยวอยากจะเล่นนะนะ
อื
อืม
มอยากอยากจะสัมผัสน้ำทะเล
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ มัคคุเทศก์อะไรก็ตาม โรงแรมนะครับที่ ที่นักที่นักท่องเที่ยวเขาพักอยู่นะครับก็ก็ช่วยกันเตือนนะแต่ว่าบางทีด้วยด้วยความอยากจะลงอะนะ
ค่ะ
ครับ
ก็บางทีก็ต้องฝืนไปฝืนลงไปบางทีเราก็ห้ามไว้ด้วยวาจาเรามีบีดการ์ดเรามีเจ้าหน้าที่
อืมอืม
ชายฝั่ง หาดกับหาดป่าตองหาดกะโลนอะไรนี้เราก็มีเจ้าหน้าที่สำหรับคอยช่วยเหลือคอยแจ้งเตือนอยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
คราวนี้จะทำยังไงให้มัน ในเรื่องของการแจ้งเตือนเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์ฮะมันป้องกันได้ฮะอันนี้จะทำยังไงจะต้องกระจายไปถึงตัวมัคคุเทศก์เองหรือเปล่าฮะในการที่จะกำชับเรื่องนี้ฮะ
คือคือที่นักท่องเที่ยวมันเยอะนะเราก็
ค่ะ
เราก็พยายามเตือนนะก่อนออกจากโรงแรมเราสถานประกอบการแล้วก็ก็บอกนะว่าช่วงนี้ ลงไม่ได้นะแต่ว่า
อืมอืม
อืม
บางทีนักท่องเที่ยวเขาก็เห็นว่าเออคลื่นไม่แรงแต่บางทีจับพลัดจับผลูนะ
ครับ
มันแรงขึ้นมาเนี่ย
มันก็แรงในกระทันทีทันใดทำนองนี้นะฮะ
อา ค่ะ
ก็ก็เราก็พยายามเตือนนะไม่ได้ไม่เตือนเลยเตือนเตือนแล้วด้วยด้วยสัญลักษณ์อะไรก็มีบอกอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแต่ว่า
อืมอืม
บางทีนักท่องเที่ยวก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรคำว่าไม่เป็นไรนี่
อืม เป็นทุกทีเลยนะคะ
บางครั้งมันก็เกิดเป็นไรขึ้นมาทันทีทันใดอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณสันคะ ตอนนี้ก็ยังจะมีการหลังจากนี้ไปค่ะ การประกาศเตือนธงแดงตามชายหาดของภูเก็ต จากกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะประกาศไปถึงเมื่อไหร่คะ
ก็คิดว่ายี่สิบสามนี้นะครับยังยี่สิบสามแต่ว่าตอนนี้ทั้งนั้นก็ต้องต้องดูสภาพพื้นที่ด้วยนะฮะ นะคลื่นลมบางทีมันมีเกิดทันทีทันใดก็ยังมีเลยนะครับก็ธงแดงนี่ก็ยังไงก็ต้องติดอยู่นะฮะ
อืม
ฮะ
ค่ะ
ยังติดอยู่
ครับในภูเก็ตเนี่ยในพื้นที่อื่นๆที่ถูกน้ำท่วมยังมีอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้
นะครับ ภูเก็ตที่จริงแล้วผลกระทบจากน้ำท่วมนี่แทบจะไม่มีนะเพียงแต่ว่าน้ำไหลไม่ทัน
ไปท่วม
จาก
น้ำไหล
ขังใช่ไหมฮะ
พื้นที่บางพื้นที่แค่นั้นเอง
ไม่ทัน ค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าช่วงระยะเวลาที่มันไหลไม่ทันนี่ประมาณมันสักสามชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงเต็มที่
อ่า
อืม
นะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ก็แห้งไป
ครับครับเอาละครับตรวจสอบแค่นี้ครับ
นะครับก็ไม่น่าห่วงนะไม่น่าห่วง
ครับตรวจสอบแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณคุณสันมากค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
คุณสันจันทร
อ่า
ครับ
วงศ์นะคะ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดภูเก็ต
ครับ
ก็อยากฝากเตือนนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ ถ้าเห็นธงแดงประกาศเตือนแล้วว่าห้ามลงเล่นน้ำก็ช่วยเชื่อฟังคำสั่งคำเตือนของเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็อยากให้ไกด์เนี่ยกระจายแล้วก็แปลสื่อสารไปยังนักท่องเที่ยวด้วย
ครับ
เพราะว่าเราอยากให้การมาท่องเที่ยวของทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเป็นไปด้วยความสนุกสนานมากกว่าค่ะ
ครับก็อย่างที่พูดกันนะฮะทางจังหวัดกระบี่เองซึ่งรับเป็น ศูนย์กลางนะครับในการที่จะดูแลในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
ทางทะเลในกลุ่มของอันดามันนะครับก็มีการประชุมไปรอบหนึ่งแล้วงบประมาณก็มีการจะจัดให้ในการซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันคงไม่ทันแล้วล่ะคงจะไปเริ่มเอาใช้ในปีหน้าในการที่จะฝึกเจ้าหน้าที่ฝึกอบรมในเรื่องของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะเตือนภัย
อืม ค่ะ อืม
ในรูปแบบต่างๆนะครับ
ค่ะ
ใน
นอกจากจังหวัดภูเก็ตแล้วค่ะคุณโดมคะ
ครับ เดี๋ยวฮะอย่างก็เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงชาวเบลเยียม
ชาวเบลเยียมไปแล้วค่ะ
นะครับซึ่ง เมื่อสักภาพนี้เป็นนาทีชีวิตจริงๆอันนั้นเนี่ยเขาเข้าไปช่วยแล้วนะฮะแต่ว่ามันไม่ทันจริงๆนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ทันจริงๆนะครับเป็นภาพของ นายวอร์เรนวอชเชอร์นะครับอายุ สี่สิบสอง ปีนะครับขณะที่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่หาดป่าตองอันนี้ตรงข้ามสนามฟุตบอลอของโรงเรียนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็หายไปอีกคนหนึ่งเป็นชาวรัสเซียไปเล่นน้ำเหมือนกันนะครับแล้วอยู่ๆก็หายไปก็เลยนำเรือเจ็ตสกีเนี่ยนะครับเข้าไปค้นหานะครับกว่าจะค้นหาได้ใช้เวลาร่วมชั่วโมงเหมือนกันนะครับแล้วก็นำกาดเนี่ยนำศพเนี่ยออกมานะฮะ
ค่ะ อืม เข้าไป ค่ะ อืม เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยลงไปเล่นกันหลายคนค่ะแล้วก็มีคนหนึ่งพลัดจมน้ำไปเพราะว่าคลื่นลมที่แรงนะคะ
ครับ
ก็กระแสเขาบอกว่าคลื่นเนี่ยลากเอาผู้เสียชีวิตจมหายไป
อยู่ใกล้ๆกันฮะไปที่สงขลาฮะ สงขลาเมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆฮะคุณธัญชนกฮะก็เกิดเหตุดินบนเนินเขาเนี่ยนะครับในพื้นที่เขาเรียกบ่อดินลักชาตินะฮะไป
ค่ะ ค่ะ
ตรงบริเวณเนินเขาควรท่าเชือดเขตเทศบาลตำบลบ้านไร่นะครับก็คือมี คนรับจ้างนะครับไปรับจ้างตักดินในบ่อของ สมาชิกเทศบาลเมืองบ้านพุคนหนึ่งเป็นอดีตไปแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็เอาดินไปขายนะครับก็ไปรับจ้างแต่ว่า แนวเนินดินเนี่ยมันสูงไงฮะไปตักดินจากที่สูงมานะครับดินมันก็เลยถล่มลงมาทับรถแมคโครนะครับแล้วทับเนี่ยแบบทับตรงด้านหน้าเนี่ยมิดเกือบทั้งคันเลย
ค่ะ โอ้โฮค่ะ
นะฮะ มิดเกือบทั้งคันแล้วคนขับรถเนี่ยคุณอดิศักดิ์เทพสุนทรเนี่ยติดอยู่ข้างในฮะติดอยู่ข้างในนะฮะนี่
อื้อฮือ
นะฮะ แล้วก็มันน่าจะมีหินด้วยอ่ะหินมันก็เลยตกมาใส่แล้วก็ไปทับเอาหลังคาหลังคามันก็เลยยุบไปโดนศีรษะของคุณอดิศักดิ์เนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับก็กว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือจะมานะครับกว่าเจ้าหน้าที่จะมาช่วยเหลือเนี่ยใช้เวลาเกือบหนึ่งเกือบครึ่งชั่วโมงและก็กว่าจะนำคุณอดิศักดิ์ออกมานะครับต้องใช้เครื่องตัดทางนะฮะใช้รถ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเบิกออกมานะฮะกว่าที่จะเอาคุณอดิศักดิ์เนี่ยส่งโรงพยาบาลได้
อืม
นะครับแต่ก็ดีนะฮะที่ทาง
ค่ะ
หน่วยกู้ชีพนะครับโดยเฉพาะมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีทงเสียเสี่ยงตึงหาดใหญ่และ